สวัสดีครับอยู่กับทินกร ชาแนลนะครับผมวันนี้นะครับผม มาอัปเดตโรงรถนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม
ถอดน็อตออก
เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับผมบริบูรณ์เลยนะครับผม
น็อตตัวเก้าแล้วที่ปั๊มกัน
ใหญ่คักเลยครับ
ถอดออกวะ
สันไทย12แผ่นนะพี่น้องคิดเบิ่งครับ
ถอดออกน็อตที่ได้เอามาใส่
ใหญ่พื้นที่
นี่ก็เดี๋ยว
สร้าง3คนพี่น้อง อันนี้4 โมงแลงพี่น้องแล้วค่ำแน่เพราะว่า
ถึงมาหาเขาพี่เนี่ย
สร้างบริษัทเด้สันไทยมาส่งสายพี่น้องนัด9 โมงมาส่งบ่ายโมงบ่าย 2นัด9 โมงเช้ามาส่งบ่าย 2พี่น้อง <laughs> สันไทย ตากแดดอยู่พี่น้อง เมื่อเช้านี่เอาไปล่าง ไปธุระตลาดแล้วเอาไปล่างมาจอดพี่น้อง
น็อตก้อนหมาเดี๋ยว
ค่อยเตรียมเดินทาง เหลือแผ่นสุดท้ายแล้วพี่น้องแล้วก็ใส่ขอบนะครับขอบ ใส่ขอบนะครับผมขอบคางสินะขอบคางตัวนี้ กันฝนกันลมพี่น้องนะครับ กันฝนกันลมนะครับผม
น็อตที่ได้มาใส่อีก พอดีว่าน็อต มันบอกว่าดีมันก็ขี้หัวน็อตคือ ขี้กัน
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมลงรถน้องทำโชคพารวยนะครับผม อัปเดตลงรถนะครับ หน้าบ้านตรงนี้คือกว้างไปเลยอ่ะ อยู่ผมอยู่เงาไปเลยป่ะนี่พี่น้อง นะครับผมมาให้เบิ่ง ความสำเร็จ อีกหนึ่งขั้น เนี่ย น็อตตกลงแล้วพี่ เสียหลายยกพอไม่มาน็อตอ่ะ แผ่นเดียวพี่น้องแผ่นเดียวก็ใส่ขอบเลยครับ เล็กแผ่นเดียวสังกะไทยเล็กแผ่นเดียวแล้วก็ใส่ขอบ ฟังนั่นแล้วมาใส่ฟังนี่ครับ ขอบนี่ก็คือกันล้มกันฝนกันลมพี่น้อง
ไล่สดแล้วเลย
<laughs>
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
สร้างในบ้านแหละพี่น้อง
4 โมงมาเราเริ่มมืออ่อนหรอ
เป็นลุงเป็นหมู่ ลุงเป็นคนเฮ็ดให้ครับผมทั้ง ขึ้นยิงอยู่คนกับเป็นหมู่รุ่นเดียวกันนะครับ ช่าง ถนัดไผถนัดมันนะพี่น้องงานกันคือว่านั่นแหละ จอดได้2 คันพี่น้องเอ้ยคนกว้างขวาง จอดได้2 คันพอดีคุณ รถตู้เขาได้ล้มนะครับรถตู้
เอายิงเลย ไอ้ที่ยิง
เก็บบรรยากาศยาวๆเลยนะพี่น้อง สุดท้ายแล้วนะครับผม สุดท้ายแล้ว แผ่นสุดท้ายนะครับ
เออยิงอยู่มัน นัดบอกไหนก็ยิงได้เบิดนะ เออเพราะว่าตัวเต็มมันพอไปอยู่แล้ว
ใหญ่เลยพี่น้องต่อมาฮอดใส่ จอดฟังบ้านพอดีเลย อยู่เข้าบ้าน เข้าหน้าบ้าน
นี่ก็เอาหน่อย
คือยืดต่อจากหน้าบ้านนะ ยาว6 เมตรนะพี่น้องครับ ยาว6 เมตรนะครับ
ผมฟ้าเด็ก
ยาว6 เมตรเลยนะครับผม ความยาว6 เมตรนะครับ
ได้แล้วก็ยิงก็ได้ ยิงพร้อมกับครอบได้ ยิงสองคู่ก็ได้สอบเลย ยิงไปก็เออ แต่ยิงพร้อมกับครอบก็ได้ยิงกับคู่นั่นกับคู่กลาง ได้ก็เอาครอบมันใส่กัน
เก็บบรรยากาศยาวๆเลยครับผมพี่น้องฝากพี่น้อง FC นะครับผม พรุ่งนี้เราก็มีงานแล้วครับผมเดินทางนะครับผมที่อำเภอประคำนะครับผมงาน ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตคิวว่าสถานที่ อยู่ตรงไหนกันแน่จริงครับผมแต่ว่าอยู่ในอำเภอประคำ นั่นแหละพี่น้องแต่ว่าอยู่หม่องใดจุดใดนะครับ ผมอยู่อำเภอประคำนะครับไม่รู้ว่าอยู่จุดใด หม่องใดแค่นั้นเองนะครับผมพี่น้องรอติดตามครับผมทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะครับผมพรุ่งนี้เต็มวงครับผมแพรวพราว แสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผมเต็มวงครับผมวงใหญ่นะครับผมขอบคุณอาจารย์หนิงดาวเคียงเดือนด้วยนะครับ ขอบคุณอาจารย์หนิงดาวเคียงเดือนครับผมเป็น เพื่อนฝูงกันเนี่ยพี่น้องนะครับผมที่
ลงไปทั้งคน
ให้ความ อนุเคราะห์ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับผมที่จะเปิดม่านทำการแสดงพรุ่งนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอประคำอยู่ที่วัดอะไรสักอย่างนะพี่น้องเดี๋ยวผมจะอัปเดตคิวงานให้ดูนะครับผมบอกเย็นนี้ก็พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวอัปเดตคิวงานให้ดูนะครับ ขอบคุณมาลัยนะครับผมน้ำใจด้วยทุกท่านนะครับผมที่ มอบให้เราจะอัปเดตให้พรุ่งนี้นะครับผมมาลัยทีมงานนะครับผมที่บอกไปเมื่อวานว่าทัศนีและดาน้องแมนจะมาก็คือทัศนีติดงานด่วนนะครับผมติดงานเพิ่นติดงานที่ธุระพี่น้องไม่ได้มานะครับ ไม่ได้มากับจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับผมทีมงานรถแดนเซอร์แล้วก็รถชุด ทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับผมเดินทางมามื้ออื่นเช้า6 โมงเช้ามานี่นะครับผม แล้วก็เราจะเดินทางไปที่งานพร้อมกันนะครับผมอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เราจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมตามที่บอสโพสต์ในเพจนะครับผมพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมแล้วก็ วันที่22อยู่ที่เมืองเลยที่ผมไม่ได้ไปด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมไม่ได้ไปด้วยนะครับผมเพราะผมต้องรอ คุณหมอนัดวันที่23ครับผม23เสร็จหมอนัดเสร็จปั๊บตรวจร่างกายเสร็จปั๊บก็จะเดินทางเข้าจังหวัดยโสธรเราจะมีงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เราจะไปเปิดม่านทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับผม อัปเดต ลงรถสวยๆนะครับผม หลังจากนี้เราก็จะเฮ็ดครัวพี่น้อง <laughs> สร้างชุดนี้แหละ จะทำครัว พื้นครัวทั้งหลังนะครับผมจะเ
แรกเฮ็ดลงรถพร้อมเฮ็ดหัวพร้อม
ฮ็ดเบิดทุกอย่างนะครับผมพี่น้อง เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ หน้าร้อนหน้าฝนได้ปะนี่ให้อุดน้าได้ปะนี่พี่น้องนะครับพายุ สิมีเขาต้องป้องกันนะครับผม รถจะได้จอดสบายบ่ตากแดดตากฝนอีกแล้วบาดนี้ครับ12มื้อที่ออกมาพี่น้องอยู่สบาย ตากแดดโอ้ยตายได้ตน เอาอดเอามื้อนี้ก็เลยเข้าห่มแล้วนี่ น้องมีความอดทนนะครับผมน้องนำโชคพารวยมีความอดทนมากเลยนะครับผม น้องเสือรวยพารวยไปนาพี่น้อง ดูยาวๆนะผมคลิปวันนี้นะผมดูยาวๆไปเลยนะครับผม ดูแบบยาวๆไปเลยนะครับ เบิ่งแบบยาวๆไปเลยพี่น้อง ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ติดตามทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับผมจะไม่ลืมพระคุณขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับผมเพราะได้ <laughs> เงินซื้อขนมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเพราะได้เงินส่งงวดรถนะครับผม ขอบคุณทุก กำลังแรงใจพี่น้องจากทุกสารทิศครับผมทุกทั่วประเทศไทยบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ เอานะครับผม ลูกสายสางมาแล้วเด้อลูกสายสางมาแล้ว ผมเข้าไปใกล้เด้อ
มาได้ที่ปากเขาหมดเนี่ย
มาแล้วก็ได้นะปากเลยดิ
วันนี้เปลี่ยนชุดได้ป่ะ
ลูกสายสางพี่น้อง
มาวันนี้เปลี่ยนชุดมาเลย
เอานะครับใส่ขอบแล้วพี่น้องใส่ขอบด้านข้างนะครับผม
มีทหารก็เจ็ด
นะครับอันนี้คือใส่ขอบตัวนี้ครับตัวนั้นคือเป็นเบ็ดเสร็จเลยพี่น้องเสร็จเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผม
แต่ก็ยังอวยมันหาทาง
ใส่ครอบด้านนั้นแล้วก็คือใส่ด้านนี้ก็คือเสร็จเลยนะครับพี่น้องนะครับ
คือมาเลย เอาอวยเป็นเด็กกันแล้ว
อันนี้คือครอบพี่น้องกัน ลมกันฝนนะครับผม กันลมกันฝนนะครับ
พอแล้วครับพี่น้อง
กันลมกันฝนนะครับผม
พี่น้องครับกำลังใส่กรอบครับ
ใส่ขอบเลยพี่น้อง เป็นสุดท้ายของงานแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมใส่ขอบนี่คือเซตแล้วพี่น้องนะครับผมใส่ด้านนี้แล้วก็มาใส่ด้านนี้นะครับผม ด้านเข่าด้าน อันนั้นด้านทางตะวันตกอันนี้ทางตะวันออกเอ้า สุดท้ายนี่ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ติดตามให้ ติดตามทินกร ชาแนลนะครับผมตอนนี้ 22,000 subscribe ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับผมที่ เมตตาศิลปินตัวน้อยๆคนนี้ครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกระดิ่งขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับผมขอบคุณที่ คุณ ในการติดตามนะครับผมโอ้ยสร้างเลย <laughs> โอ้ยได้กินเบียร์วะเนาะ อ่ะนะครับผมสุดท้ายนี่นะครับผมเอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าช่างพอกันไหมเด้อพี่น้องคลิปพรุ่งนี้เดี๋ยวว่าเราจะทำอาหารอะไรให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์รับประทานนะครับผมที่เขาต้องต้อนรับทีมงานแสงทองฟินแลนด์เป็นอย่างดีพี่น้องเอาคลิปลงรถของน้องนำโชคพารวยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ
อะไรสดขายอย่างดีเลยติดแท็ก